สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพทมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับกระเป๋าจะมาฝากทุกคนกันนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะแพทจะมาทำการเปิดกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่าแบบเออช่วงนี้พกอะไรบ้างแบบกรุบกริบและที่สำคัญนะคะ จะมา haul กระเป๋าใบใหม่ที่แพทเพิ่งได้มานั่นเองนะคะ ซึ่งใบนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะเป็น Teddy Blake นะคะ เป็นรุ่น Eva นะคะไซส์ สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะคะตัวนี้แพทได้มาจากทางแบรนด์นะคะ ที่ได้ลองใช้จริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบมากๆก็เลยจะนำมาเผยให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่ากระเป๋าใบละ สองหมื่น บาทเนี่ยเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวกระเป๋าโดยรวมกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นชื่อรุ่นว่า Teddy Blake นะคะ Eva นะคะไซส์ สิบเอ็ด นิ้วนะคะสำหรับสีที่แพทใช้อยู่นะคะ เป็นสี soft pink นั่นเองนะคะ ซึ่งสีน่ารักมากทุกคนมันจะเป็นชมพูแบบชมพูนมนมน่ารักใสๆกุ๊กกิ๊กอะเออซึ่งแบบชอบมากๆนะคะ มันแบบน่ารักมากเพราะปกติเวลาแพทใช้กระเป๋าซื้อกระเป๋าอะไรเงี้ยจะซื้อพวกสีดำสีครีมอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเรามีเยอะแล้วก็เลยเลือกเป็นสีชมพูอ่อนมานะคะจะให้ดูใกล้ๆว่าน้องเขามีความแบบสวยงามมากแล้วหนังก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังแท้นะคะสำหรับของ Teddy Blake ทั้งหมดเนี่ยคือเขาจะใช้เป็นหนังแท้ทั้งหมดเลย ซึ่งผลิตในประเทศอิตาลีนะคะ คือจริงๆแล้ว Teddy Blake เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ของอเมริกาเนาะแต่ว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็ product ของเขานะคะจะเป็นหนังแท้ที่ผลิตที่ประเทศอิตาลีนั่นเองนะคะ ซึ่งหอมมากทุกคนคือมันจะมีกลิ่นหนังอะซึ่งถ้าใครเคยใช้หนังแท้อะไรเงี้ยจะรู้ว่าแบบเออมันหอมมากๆฟิน ก็คือสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมีเป็นหูหิ้วอย่างนี้นะคะ เป็นสำหรับถือได้หรือว่าคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสะดวกสบายมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับสายยาวด้วยนะคะ ไว้สะพายข้างอะไรอย่างนี้เนาะ คือมันก็จะได้หลายๆลุคมากๆ เป็นลุคแบบเก๋ๆ หรือไม่ก็แบบลุคทางการหน่อยอะไรเงี้ย คือมันได้หมดเลยนะ แล้วจริงๆเขาก็จะมีเป็นกุญแจห้อยตรงนี้ให้แบบน่ารักเก๋ๆนะ แต่ว่าแพทไม่ได้ห้อยนะคะ จะเก็บอยู่ด้านในเนาะสำหรับตรงนี้นะคะ จริงๆก็ถ้าจะปิดให้แน่นหนาก็จะสามารถเอาตรงนี้มาล็อกได้ด้วยอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากเราใช้งานจริงนะคะ ไม่อยากจะล็อกอะไรหลายชั้นมากก็เลยจะเก็บตัวสายอันนี้นะคะ ไว้ด้านหลังเนาะแล้วก็ล็อกแค่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ feel ที่แบบเก๋ๆแล้วก็ใช้งานง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดมาให้ดูด้านในกันบ้างเนาะสำหรับด้านในจะบอกเลยว่าใส่ของได้เยอะมากๆนะคือก็ก็เยอะพอสมควรเลยนะคะ คืนนี้จะเป็นด้านในนะคะสำหรับของที่แพทใส่คือใส่เยอะมากก็ยังไม่เต็มเลยนะแล้วก็สามารถพกของได้เยอะพอสมควร เพราะว่าเขามีช่องด้านในที่สามารถจัดเก็บแบบเป็นชิ้นเป็นส่วนเล็กๆได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับในช่องใหญ่มาพูดถึงในช่องใหญ่กันก่อนเลยนะคะ ในช่องใหญ่แพทใส่เป็นกระเป๋าตังค์นะคะนี้เป็นกระเป๋าตังค์ใบยาวของโค้ชนะคะ มี power bank นะคะหนึ่งอันเนาะแล้วก็มี กระดาษทิชชู่มีลูกอมนะคะ มีกุญแจบ้านนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับช่องใหญ่คือเราก็ไม่ได้อยากจะพกอะไรเยอะแยะนะคะสำหรับด้านข้างๆตรงนี้นะคะเขาจะแบ่งเป็นสองช่องเล็กนะคะ ซึ่งมันจะใส่เป็นเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ จะมีลิปสติกหลายแท่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีแป้งนะคะ ซึ่งลิปสติกเนี่ยหนึ่งช่องที่พัดใส่อยู่ทั้งหมดห้าแท่งด้วยกันนะคะ คือมันสามารถเรียงตัวได้สวย แล้วก็แบบมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ คือมันโอเคมาก คือช่องที่เขาทำมามันไซส์ค่อนข้างพอดีสำหรับการใส่ลิปสติกด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยจะใส่เป็นตัวแป้งนะคะ ส่วนช่องข้างในจะมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องซิปนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับใส่ของที่อาจจะสำคัญหน่อยเนาะหรือว่าเราไม่อยากเราไม่ได้ใช้บ่อยหรือว่าแบบจะเก็บไว้แบบไม่ได้เปิดบ่อยมากหรือว่าของที่แบบกลัวโดนล้วงง่ายอะไรเงี้ยก็ปิดซิปไปอีกชั้นหนึ่งซึ่งช่วงนี้แพทยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ แต่ว่าจะใส่เป็นเจ้าตัวเนี้ยคือตัวกุญแจที่เขาไว้ห้อยนะคะ แต่ว่าแพทไม่ได้ห้อยก็เลยเก็บไว้ในช่องซิปนะคะ จะได้ไม่หายเนาะแล้วก็ไม่เกะกะด้วยนะคะ คือจะให้ดูด้านในนะ คือด้านในก็เห็นได้ชัดว่าแบบเออนางเป็นหนังแท้จริงๆนะคะ คือมันจะเป็นแบบ แพทไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันจะ feel แบบคล้ายๆกำมะหยี่แบบเนี้ยเออเหมือนจะเป็นแบบด้านในของหนังหรืออะไรสักอย่างอันนี้ไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะ แล้วก็จะมีเขียนอยู่นะคะว่าเป็น Teddy Blake New York นะคะ เป็นแบบข้างในอย่างนี้เนาะแล้วก็เขียนว่า Made in Italy ด้วยนะคะ จะบอกว่าคุณภาพเขานี่แบบคับกระเป๋ามากๆ คือคุณภาพดีมากๆนะคะ แต่สำหรับราคานะคะ ก็อาจจะแบบเฮ้ยตกใจนิดนึงคือราคาเนี้ยอยู่ที่ สองหมื่น บาท ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ จากที่แพทเช็คในเว็บนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ แต่แพทมีโค้ดพิเศษมาให้สำหรับ viewer ของแพททุกคนนะคะ คือตอนนี้นะคะเกิดทุกคน sign up แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะคะ ตอนนี้ลดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะ จะบอกว่าแบบเฮ้ยทุกคนจาก สองหมื่น บาท แล้วลดแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากๆเลยนะมากไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดทุกคนใช้โค้ดของแพทนะคะ TBPatra ยี่สิบ นะคะ สามารถลดเพิ่มได้อีก ยี่สิบ ดอลลาร์เลยนะคะ ก็สามารถไปเลือกช็อปกันได้ในเว็บของเขานะ ซึ่งเขาก็มีกระเป๋าหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ ไม่ได้มีแค่อันนี้แบบเดียวนะ คือจะมีกระเป๋าทั้งเป็นแบบไซส์มินินะคะ มีแบบเป็นกระเป๋าสะพายแบบที่ใหญ่หน่อยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ใส่ของเยอะหน่อยไปทำงานไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือมีหลายแบบให้เลือกมากๆ แล้วที่สำคัญมีหลายสีมาก คือตอนที่แพทเลือกอันนี้มา คือมันมีหลายสีมาก มีทั้งฟ้าอ่อน ชมพูอ่อน สีดำ สีเทา สีนูด น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบสวยทุกสี อยากให้ทุกคนเข้าไปดูจริงๆ คือมันแบบมันสวยมากๆ แล้วก็แพทรู้สึกว่าการที่เราลงทุนกับกระเป๋าที่มันดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่กับเราได้นานนะคะ คือพวกที่แบบกระเป๋าที่เป็น พี ยู หรือหนังเทียมอะไรอย่างเงี้ย คือราคามันก็อาจจะย่อมเยา แต่ว่าการใช้งานอายุการใช้งานมันก็อาจจะสั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ใบหนึ่งที่จะอยู่กับเราได้ตลอดอะไรเงี้ย อยากให้ลงทุนกับกระเป๋าหนังแท้นะ แล้วก็เลือกดีไซน์ที่เราชอบ สีที่เราชอบนะ มันจะอยู่กับเราได้นานจริงๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะมา รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ ว่ากระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยถึงจะดูหวานๆแบบนี้นะคะ คือมันสามารถ mix and match กับการแต่งตัวหลาย ๆ แนวได้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปมาให้ดูว่าแพทอะแต่งตัวทั้งแบบแนวออกแบบ street หน่อยแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยแล้วสะพายใบเนี้ยมันก็จะเหมือน up look ให้เราแบบเฮ้ยดูเก๋ไปในอีกแบบนึงหรือว่าจะใส่เสื้อแบบมุ้งมิ้งหน่อยแล้วสะพายนี้มันก็จะให้อีกลุคนึงนะคือมันมันค่อนข้างเข้าได้กับการแต่งตัวหลาย ๆ แนวก็ลองไป mix and match กันดูได้นะคะหวังว่าจะชอบคลิปเห่อคลิปนี้กันนะคะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวแพทจะทิ้งลิงก์ของการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ พร้อมกับโค้ดส่วนลดนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ใน description box นะคะ ถ้าเกิดใครไปซื้ออะไรมาก็อย่าลืมมาอวดแพทกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ